ก็อยู่ที่ว่า สมัยสงครามเย็นนะอเมริกันมันท่าทีอย่างนึงนะ ท่าทีหลับตาข้างหนึ่ง ยอมให้มีเผด็จการครองเมืองยอมรับประหาร แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะวันนี้ไม่ใช่เมื่อวานแล้วนะ
ค่ะต้องร้องเพลงคริสติน่านะคะประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะไม่เปลี่ยน <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ
ครับ ผมยังเชื่อว่าเขามาด้วยวัตถุประสงค์สองอย่าง
อืม
แต่จะแสดงออกในเรื่องของการเมืองมากกว่า เพื่อให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตย
อืม
เพราะมันโดนใจคนไทยมากกว่า
ค่ะสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่าด้วยค่ะ
ครับใช่ใช่
คุณบุญกลมล่ะคะกับประเด็นการมาของผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศที่ทั้งสองท่านก็บอกว่าน่าคิดนะไม่ใช่แค่การมาเพื่อที่จะแสดงความห่วงใยที่มีกับไทยเท่านั้นเหมือนที่ฝากฝั่งรัฐบาลอธิบายหรอก
ครับ
ค่ะ
คือต้องดูว่าการมาของผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้มีกำหนดการล่วงหน้าไว้นานแล้ว หรือว่ามากระทันหัน
อืม
หลังจากที่คุณยิ่งลักษณ์ถูกถอดถอนนะครับ
ถอดถอน
ประเด็นนี้สำคัญนะครับ คือถ้ามาอย่างกระทันหันโดยที่ โอเคละอาจจะมีกำหนดการไปเยือนประเทศอาเซียนอยู่แล้วนะครับ แต่พอ มี กรณีของคุณยิ่งลักษณ์เกิดขึ้น ผู้ช่วยรัฐมนตรีก็อาจจะขอเดินทางเข้ามาเยือนประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันก็มองได้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าต้องยอมแล้วว่าที่ผ่านมาอเมริกาก็ต้องบอกว่าเขาแบบบางทีเขาก็หลับตาเหมือนกันนะ คือที่ผ่านมาผมจำได้ว่าหลังรัฐประหารเมื่อ วันที่ 22 พฤษภาคมปีนี้ปี 57 เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับสหรัฐก็ตัดความช่วยเหลือทางทหารของไทย3 ล้านเหรียญ
ค่ะ
สหรัฐนะครับ ผมจำได้ พร้อมประกาศยุติการฝึกร่วมโคบาโก และก็ความช่วยเหลือทางทหารอื่นๆนะครับ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันก็จะ ไม่ อนุญาตให้กับ ผู้นำทางการเมือง นะครับ ของไทยเดินทางเข้าประเทศนะครับ แต่ มีข่าวว่าจะฝึกโคบาโกเดือนหน้าอีกนะครับมัน
ใช่แต่ว่าลด
ก็มอง
สัดส่วนลงให้เล็กกว่าเดิม
ใช่ไหมฮะแต่อย่างไรก็แต่ผมว่าท่าทีที่สหรัฐที่เปลี่ยนไปหลังจากที่เกิดรัฐประหารใหม่ๆอาจจะเป็นเพราะว่า
ค่ะ
ทางสหรัฐอเมริกาได้รับคำตอบจากผู้นำของไทยว่าจะมีการเลือกตั้งตามรถแมพที่วางไว้เพราะสหรัฐอเมริกาก็เป็นห่วงเรื่องนี้มากนะครับ
อืม
ไม่ว่าจากการแถลงของกระทรวงการต่างประเทศหรือผู้นำสหรัฐคนอื่นๆก็ตามนะครับเขาก็จะพูดอยู่ตลอดว่าประเทศไทยต้องมีการเลือกตั้งตามที่ทางผู้นำไทยได้วางเอาไว้
ค่ะ
นะครับอันนี้เขาแสดงเป็นห่วงนะครับในขณะเดียวกันเมื่อย้อนไปที่สมัยที่ ประธานาธิบดีโอบามานะครับมาเยือนประเทศไทยเมื่อปี
บารักโอบามาค่ะ ค่ะ
2555 นะครับได้พบปะกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนปี 2555 นะครับโอบามานะครับได้แถลงในขณะที่ยืน คู่กับท่านนายกยิ่งลักษณ์ ในปีนั้นนะครับ
ค่ะ
โอบามาเขาบอกว่าขณะนี้เขามีความ ยินดีและภูมิใจ ที่ได้ยืนอยู่กับนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
แหม
นะครับ
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าประชาธิปไตยไทยได้พัฒนาขึ้นมากมีทั้งนิติรัฐการพัฒนาเรื่องสิทธิมนุษยชนสงสัยประเด็นนี้โอบามาต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่แล้ว
ค่ะเปลี่ยนคนยืน
เปลี่ยนคำพูดใหม่แล้ว นะครับประชาชนคนไทยต้องมีความตื่นตัวที่จะผลักดันประชาธิปไตยเหมือนสหรัฐอเมริกาที่ผลักดันประชาธิปไตยตลอดเวลานะครับโอบามาเขายังบอกอยู่ว่า
ค่ะ
คือเขาแสดงเขาให้ความสำคัญกับประเทศไทยเขาบอกว่าหลังเลือกตั้งประธานาธิบดีตนก็เดินทางมาเยือนประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะครับเพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นชาติที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเหมือนกับไทย เป้าหมายของสหรัฐอเมริกาคือการสร้างความมั่นคงในเอเชีย เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสงบสันตินะครับอันนี้เป็นการแถลงของ
ค่ะ
ประธานาธิบดีโอบามานะครับก็แสดงให้เห็นว่าอเมริกาเนี่ยเขายังถือว่าไทยเป็นประเทศที่
ค่ะ
สำคัญนะครับแล้วก็นอกจากมีความสัมพันธ์มา 180 กว่าปีแล้วนะครับก็ยังประเทศไทยยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของในภูมิภาคนี้นะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาจะต้องให้ความสำคัญประเทศไทยในการที่จะ
ค่ะ
เป็นตัวอะไร balance หรือถ่วงดุล กับจีนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นชัดเจนว่าตอนนี้จีนได้เข้ามามี
อืม บทบาทเยอะค่ะ
บทบาทสำคัญในอาเซียนรวมทั้งประเทศไทยมากนะครับโครงการหลายๆโครงการของไทยก็ดึงจีนเข้ามาลงทุน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ
รถไฟความเร็วปานกลาง
โครงการรถไฟความเร็วปานกลางและอีกหลายๆอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าอเมริกาเองก็ต้องเขาคำนึงถึงตรงนี้
ด้วยเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศเขาเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะแหมโอบามานี่คงลืมไปนะคะว่าเหตุการณ์ในปี 53 ที่ประชาชนตื่นตัวออกมาผลักดันหรือเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนตายเยอะนะคะ <laughs> แล้วก็เรื่องของการรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยผู้ที่อยู่ในฝากฝั่งการเมืองประชาธิปไตยก็ตายไปในทางการเมืองแล้วเห็นได้ชัดๆวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาทีนี้ถามคุณศรีต่อนิดนึงค่ะว่าในกรณีที่ถึงแม้ว่าจะมีการพูดว่าประชาธิปไตยได้ตายไปแล้วในประเทศไทยและการต่อสู้ในฝากฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์หรือตระกูลชินวัตรเนี่ยจะทำยังไงเป็นไปได้ไหมคะโอกาสที่จะเคลื่อนโดยการใช้โลกล้อมประเทศซึ่งมันเคยมีความพยายามแบบนี้มาหลายรอบแล้วแต่ว่าแรงผลักมันก็แผ่วเหลือเกินเพราะว่าหน่วยทางการทูตแล้วก็ผลประโยชน์อะไรหลายอย่างที่มันยังคงมีอยู่
เท่าที่ฟังจากโฆษกสนชไอ้สปชไอ้คสชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างเขาไม่ให้แถลงไม่ให้อะไร แต่ถ้าผมเป็นคุณยิ่งลักษณ์ผมจะฟังทำไมนี่ไม่คุณตัดผมไปหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
ผมก็ฟังคุณทำไมผมก็อยากแถลงอะไรผมก็แถลง
ได้แค่ใน Facebook
ไม่ได้เฟซบุ๊กก็เปิดโทรศัพท์จะให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศโทรหาคุณสิแต่คุณก็ทำได้นี่คสช.มาดักห้ามโทรศัพท์ได้เมื่อไหร่ใช่ไหม
อ๋อ อืม
แล้วถ้าคุณจะไปกลัวเขาอีก ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องอยู่แล้วคุณไม่สู้แล้ว
อืม
ถ้าเป็นผมนะผมจะทำอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าเราสู้เราก็ต้องสู้
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าผมจะจับปืนมาสู้คุณไม่ใช่เราไม่มี
อ่า ค่ะ
นะฮะแต่เราจะสู้ตามวิถีทางประชาธิปไตย
ซึ่งก็รุ่งขึ้นจะโดนเรียกไงคะคุณศรีมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่
ก็เรียกไป ก็เรียกไปเลยยิ่งเรียกไปเท่าไหร่คุณยิ่งพังเท่านั้นคนทำชนวนยิ่งเร็วเท่านั้นเองแล้วก็โลกก็ยิ่งด่าคุณเท่านั้นอ่ะ
ชนวนยิ่งเร็วใช่ไหมคะ อืม
คุณก็ยิ่งถูกประณามใครเสีย คุณยิ่งรักเสียไม่เสีย
อืม
คุณเสียอะไร
ค่ะนี่หลังจากโดนถอดถอนไม่ใช่สำนักข่าวต่างประเทศไม่ขอสัมภาษณ์นะคะแต่คุณยิ่งลักษณ์ปฏิเสธบอกว่าจะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับตระกูลชินวัตรเลยก็เลยปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ไปซะ
ก็แล้วแต่คุณยิ่งลักษณ์คิดนะแต่ถ้าผมคิดผมคิดอีกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
คิดทางสื่อมวลชนอ่ะ
ค่ะ
ผมไม่มีเครื่องมืออะไรผมก็ใช้เครื่องสื่อมวลชนนี่แหละผมไม่มีอาวุธอันนี้แหละคืออาวุธของผมละ
แค่ให้สัมภาษณ์นี่ก็แรงแล้ว
แค่นั้น
ค่ะ
แค่พูดว่าประชาธิปไตยตายแล้วนี่มันก็เป็น
ขนาด
wording ที่มันแรงนะครับ
ก็ว่าไปนะคะต่างคนต่างจุดยืนแล้วก็ท่าทีของทนายความคุณยิ่งลักษณ์เองก็ยังมีท่าทีที่ไม่อยากจะงัดอะไรมากมายตั้งแต่วันที่ไป
ครับ
เป็นผู้แทนคดีร่วมกับ5อดีตรัฐมนตรีที่บอกว่ามีหลายฝ่ายไม่พอใจท่าทีของทนายความคุณยิ่งลักษณ์ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าอาจจะถอดถอนท้ายที่สุดก็ถอดถอนจนได้นะคะจนในเรื่องของการต่อสู้ในคดีอาญาเนี่ยค่ะทนายความของคุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นทีมชุดใหญ่กันอยู่เนี่ยนะคะบอกว่าในช่วงอาทิตย์นี้จะขอดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองก่อนโดยจะไม่แสดงความคิดเห็นและเคลื่อนไหวใดๆเพราะกลัวว่าจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยากับท่าทีของอัยการสูงสุดคือทุกอย่างค่ะลำบากแล้วก็ยากน่าเห็นใจจริงๆนะคะส่วนในเรื่องนี้หลายคนวิเคราะห์ค่ะว่าไม่ได้รับผลกระทบเพียงแค่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์หรือตัวของคุณยิ่งลักษณ์แต่ประชาชนหรือว่าเกษตรกรผู้ปลูกข้าวคือส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบแล้วก็มองไปไกลข้างหน้านะคะว่าแล้วในอนาคตจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไหนกล้าออกนโยบายที่เป็นการช่วยเหลือประชาชนอีกต่อไปนะคะนี่คือการทิ้งประเด็นคำถามค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการหยิบข่าวมาคุยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ประเด็นข่าวต่างๆกันต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้คุณบุญกลมดงบังสถานคุณสุภเกียรติธารณกุลคุณศรีอินทปันตีและดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ